ครับก็ item เดิมๆครับ ของเดิมๆ
อืม
item เดิมๆครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้มาครับผม สามสิบวินาทีก่อนเริ่มเกมการแข่งขันครับ
มาแล้วเว้ยเฮ้ยใจเฮียอะไรเนี่ยอ๋อฮิโรชิ
อ่ะ มาวันนี้ฮะ Get to Trophy ครับโอ้เหมือนจะมีคนใส่กางเกงสีเขียวมาด้วยนะ
เกนทูโทฟี่ เชียร์ไหนเดี๋ยวว่าฮิโรชิแล้วกันวันนี้
แบบวันนี้เขาจะเป็นตัวจับหรือเปล่า
ก่อนจะทำบอกจะสตีฟแบบไม่หลับ ไม่นอน เพราะแบบนี้มาขอร้อง
อืม อืม
กระบัง
กูน่าจะทำจริงให้กูแบบ stream แล้วหน้าแบบช็อกตายหน้าคอมไปเลยเนาะไอ้เหี้ยมันจะไม่ต้องไม่ต้องมีกูให้กูดูให้มันดู stream ตลอดไปเลยอะให้กูชักตายหน้าคอมอะ
ยังไงที่หัว อืม ตั้งแต่ stream ด้วยนะตอนนี้นะ
อ่า
เจอกูอีกทีก็นู่นนะงานศพไอ้เหี้ย
อ้าวมาเปิดไฟกันแล้วท่านผู้ชมครับ
อีสัตว์ แต่ไม่เป็นไรน้องพี่ให้อภัย
ฝ่ายบุกเข้าไป Get to Trophy ครับที่ต้องเปิดบุกเข้าหาก่อนครับผมฮิโรชิไปฝ่ายป้องกันตั้งรับแล้วเปิดมายังไงใครจะได้เป็นก่อนกัน
เดี๋ยวพี่ลดเวลาให้นะยี่สิบพี่ก็ลบครับน้องไม่เป็นไร ไม่เป็นไรครับน้องชายยี่สิบพี่ให้อภัยครับพี่พี่ลบให้ครับ
แล้วแลกบ้านกันมานี้ครับเป็นเมสันครับผมที่เก็บไปก่อนแล้วตามไปลูน่าเทพสงครามและตามด้วย Get to Trophy สายฟ้าเก็บแลกขึ้นไปสอง
อืม
kill double kill ครับตอนนี้ฮิโรชินำสี่ต่อหนึ่งแล้วตามมาด้วยสี่ต่อสอง
ฮิโรชิดิวะฮิโรชิดิวะ
Get to Trophy ตามไปติดห้าต่อสองฮิโรชิพยายามจะหนีห่างสิบเจ็ด
อ่ามานี่พอ
player กับ Get to Trophy สิบสอง player ครับผู้ชมครับฮิโรชิดูเป็นต่ออยู่หน่อยๆหนึ่งฮะ
ถูกต้องครับผู้ชมฮะอะไรยังไงครับตรงนี้พงครับผมพงมอสบาเชอร์กับลูน่าเทพสงครามและชื่อนี้ไม่มีเสียลูน่านะว่าวจำได้ใช่ไหมครับคนนี้ฮะ
ฮิโรชิเกินนี่ฮิโรชิไหลฮิโรชิไหลเลยเดี๋ยวบอสสายฟ้าอยู่ไหนอะ
แล้วลูน่าเทพสงครามตรงนี้หัวเปิดเปิดแบบนี้แตะลงมาตีบาดักยังไม่ตายแล้วเหมือนจะมีมีดจากทางร็อกกี้เข้ามาช่วยครับแต่ฝั่งนี้ทางฝั่งเกตทูทอฟฟี่เหลือเพียงสิบเพื่อนนะครับน้องว่าวฮะตอนนี้เหลือเพียงเก้าแล้วฮิโรชิลงมาดอกเดียวเมื่อกี้เหลือสี่ผู้เล่นแล้วว่าว
สายฟ้าสายร้อนอยู่ไหนอะ เฮ้ยไอ้กุงไอ้กามาให้หมดช็อตเนี้ย อืมอย่าให้เสียชื่อสตาร์ทาวดิเออ อุ้ยไหลว่ะไหลว่ะอุ้ยไหลว่ะจบไว้ว่ะ
โอ้โห
ฮิโรชิฮะขึ้นมาแล้วสิบเจ็ด สิบหก kill ครับผมขออภัยสิบเก้า kill แต่เหลือเพียงผู้เล่นอยู่แค่สิบหกครับผมแต่ทางทางฝั่งเกตทูทอฟฟี่เหลือเพียงห้าเท่านั้นครับน้องเป่าฮะ
สวยสวยทำดีน้องทำดี
อืมไปโดนอีท่าไหนฮะไปจุ่มเดียวกันพอดีนะ
โอ้ นั่นนะสิฮะ
ฮิโรชิลงไม้สวยเลยครับต้นเกมมีสายฟ้าเปิดไม้ไปสองหัวเลยนี่ฮะแล้วเก็บ mega kill ไป by เมสันครับผมและสองคน player สุดท้ายของ Get to Trophy อยู่ตรงไหน
โอ้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้ครับ
ตรงนี้ไงอ่ะอันนี้ไปไปครับผมแล้วหนึ่งคนสุดท้ายครับตรงเสาออสตารีนาไล่ยังไงออกได้ไหมและเรียบร้อยครับ win ที่หนึ่งราวที่หนึ่งชัยชนะได้แก่ทีม ฮี
พี่โรเช
โร่
มึงรู้ไหมฟันไดโนเสาร์มันยาวเท่ากล้วย แต่ไม่ใช่แค่มันยาวเฉยๆนะคมพอจะบดกระดูกมึงให้แหลกละเอียดเหมือนขนมปังเลยแล้วดูเจ้าหน้า
มาแล้วครับผมราวแรกครับเปิดมาราวแรกฮิโรชิครับแพ้กันไปก่อนเลยที่เกต
ครับ
พูดมันดีทำเหมือนเดิมบิดคนดูตามเคยใช่ไหม
ขอบ ขอบคุณครับ เมื่อวานฟังน้องฟังนะเมื่อวานพี่ไม่ได้บิดครับน้องสามพันคือเมื่อวานเนี่ย เมื่อวานแล้วบรรลืนพี่ได้แจ้งไปแล้วว่าเออพี่หยุดนะเพราะว่าพี่ต้องไปเลี้ยงลูก เพราะว่าแม่คือแม่สามพันตายใช่แล้วแม่พี่อ่ะคือต้องไปงานศพแม่น้องใช่ครับอุ้ยไม่ใช่ครับหมายถึงว่าคือมี มีเพื่อนของพ่อพี่เนี่ยตายใช่แม่พี่เลยต้องไปงานศพที่เมืองกาญครับแล้วไม่มีใครเลี้ยงหลานครับ ผมกับกับเมียผมเลยต้องไปช่วยเลี้ยงครับใช่ครับน้องเมื่อกี้อันแรกพี่พูดผิดครับพี่โทษทีนะแต่ไม่เป็นไรน้องพี่ลดเวลาให้
ก็เป็นที่ลัวครับที่เปิด first blood เก็บเมสันไปก่อนแล้วตามด้วยพอแล้วแลกกลับมาเอาฮิโรชิคืนกลับมาแล้วฮิโรชิแลกกลับขึ้นมาเหมือนกันโอ้โหแล้วทีนี้เป็น
ไม่เป็นไรน้องสามพันพี่ลดเวลาให้น้องชายน้องเลิฟ
kill feed ของเกตทูโรฟี่ฮะที่ล้มรัวๆเลยครับผมแต่สกอร์ยังไม่ห่างครับห้าต่อห้าฮะ
อืม นั่นนะสิฮะคุณผู้ชมครับโอ้โห
ประมาณนี้เนาะ
on fire อย่างต่อเนื่องครับทางฝั่งของทางฮิโรชิครับแต่ก็ไม่ห่างมากครับสิบเจ็ด
มันมองไม่ค่อยเห็นนะครับตอนลบเวลามันมองไม่ค่อยเห็นครับบางทีฉากเกมมันแบบมันขาวมันมองเวลาไม่เห็นไง
ต่อสิบห้าผู้เล่นครับทางฝั่งเกตทูโทฟี่เหลือสิบสี่ครับทางฝั่งฮิโรชิเหลือสิบหกครับคุณผู้ชม
ผมไม่รู้หรอกลบไปเท่าไหร่อ่ะผมกดมั่วๆเอา
ยังไงครับตรงนี้ยังเป็นภาพ overall มุมสูงอยู่ยังเห็นสีเทาค่อนข้างเยอะครับสีกลมอย่างฮิโรชิก็ยังเยอะเหมือนกันครับน้องว่าวว่าไงฮะ
ครับผม เอาแล้วไงฮะมาชุบกันตรงนี้อ่ะชุบลำกันมาก่อนหนึ่งทีเจอ เจ อาร์ ลาดกระบังเจอจะเป็นไม้สูตรหรือไม้อะไรแต่ก็ไม่ตัดสินใจยื้อนานเพราะว่าตรงกลางไฟมันยังมีอยู่
ไหลดิ
เจ อาร์มายังไงไล่ตีไล่แทงมาแล้วเรียบร้อยครับไปภาพไม่ตรงโดนแอนิเมชันไป
ฮิโรซิฮิโรซิ เฮ้ยเฮ้ยโดนว่ะโดนทอนว่ะโดนทอนว่ะ
ของ บอสบาเชอร์โดนกันเองสักงั้นนะฮะเออเนี่ยฮะเมสซี่ครับยังไงมาตรงนี้เอาตีแรกกันมาเมสซี่ก็เก็บซันได้เหมือนกันสิบสี่ต่อสิบแปดครับตรงนี้ฮะอ้าว
โอ้ยฮิโรชิรีไวจัดเลยวะ
ยังไงเมสซี่ถีบมาแล้วยังไงให้เพื่อนอนิเมะได้ไหมสิบสี่ต่อสิบเจ็ดสกอร์ตอนนี้เอาเท่ากันแล้วเอายังไงฮิโรชิสกอร์มันเท่าแล้วนะเฮ้ย
สูสีสูสีโอ้ ย สูสีอยู่ เฮ้ยแล้วมึงทำอะไรอย่าไปแทงเขาทำไมอ่ะ
อืม เอา
เก็บ
เอาแล้ว
โอ้ยงงเฉย
double kill
แล้วเกต
เลยวะ
ไป
แต่เกตทูโทฟี่ขึ้นนำมาแล้วน้องว่าวฮะไม่ว่าจะเป็นฟีดหรือผู้เล่นครับผมยังไงครับเมสซิกตรงนี้ไล่ตีหลังของทางฮิโรชิอยู่และเมสซิกหา position หาจังหวะในการเล่นครับตรงนี้ฮะเหมือนต้อง
อุ้ยขอบคุณครับน้อง
กว่าพวกดอกจันดอกจันดอกจัน
รีบมาปิดตัวการตัวช่วยเพื่อนหรือเปล่าตรงนี้เมสซิกอ่ะเหมือนจะชุบเหมือนกันครับและโดนอนิเมชันแล้วตรงนี้ปาดมา unstoppable
จะหางานหาเงินมาดูให้ดอกจัน ดอกจันดอกจัน
โอ้โห
อุ้ย
แต่ดูดอกจันดอกจันดอกจันทำกับพวกดอกจันดอกจัน
แล้วซันครับดอกนี้เอ้ยแล้วเก็บสามเกตทูโทฟี่เลยฮะซันฮะเฮ้ย
โอ้ไม่
จังหวะ
ดอกจัน
อ่ะ
ธรรมดา
เปลี่ยน
ลบแค่
ได้
เกมไปหรือเปล่าครับเมื่อกี้
นี้พอพูดมาก
ดอกจันดอกจันดอกจันชัก
สำหรับซันนะ immortal เลยจากเมสันนะตรงนี้ฮะ
ครับผมอ้าวแล้วมาครับฮิโรชิครับตีโต้กลับคืนมาเป็นสิบหก player สิบเจ็ด player เก็ตทูโทฟี่
อุ้ยขอบคุณน้องมาอีกแล้ว ลบเลยละกันไม่ฟังลบเลย
ชักว่าวชอบบิดคนดูใช่ไหม
จากนำนำอยู่เอาไปไปมาก็โดนรวบเหมือนกันและยังไงเดี๋ยว player สี่คนสุดท้ายพยายามรีอยู่เก็ตทูโทฟี่รีขึ้นไหมรีขึ้นไหมห้าคนสุดท้ายรีขึ้นไหมเมษาต้องเล่น
ลบเลยลบเวลาเลยทั้งนั้น เรามีเอาไปนิดหน่อยพอครึ่งชั่วโมงน้อง
เมษาต้องเล่นและชุบแบบนี้มันอันตรายแล้วรู้ไหมเกตทูโทฟี่ยังไงยัดมาแบบนี้โดนฮิโรชิยัดมา kill feed ขึ้นเป็นบาดักครับผมเก็บไปได้และยังไงสี่คนสุดท้ายสามคนสุดท้ายโอ้โห
โอ้โหต้องบอกเกตทูตอนแรกกำลังจะกลับมาแล้วคุณผู้ชมฮะ
เออ
แต่ตอนนี้ไม่กลับมาไม่ได้นะครับโอ้โห
เกือบหลับฮะแต่หลับจริงๆฮะ อ้าวสี่ player สุดท้ายครับผมของเกตูโทฟี่ครับนี่ฮะมาชุบกันแบบนี้ยังไงไม้ไม้ขอเล่นไม้ขอเล่นมีเพื่อนดักรอทีมและสาม player สุดท้ายว่าลูน่าเก็บธงไปบาดักครับเก็บบริวจากเกตูโทฟี่ไปและฮิโรชิก็สวนคืน
ฮิโรชิได้เหรอวะ หวานเจี๊ยบว่ะดูทรงแล้วหวานเจี๊ยบว่ะ
ของฮิโรชิครับน้องว่าวเป็นใครไงบ้างครับ
ครับผมเป็นลูน่าครับเน็ตสงครามครับที่พยายามแบกไฟมาจนสุดชีวิตเลยฮะสิบสอง death ห้าครับผมจากเกตูโตฟี่ส่วนฮิโรชิครับเป็นไมสันครับผมเก็บไปทั้งหมด สิบสาม kill death ศูนย์ครับ victory ได้แก่ทีม
อุ้ยมาอีกแล้วน้องชายมามาน้อง
โอ้โห
ได้น้อง
ชักว่าว
มันมันหยดติ๋มจริงๆ
ขอบคุณครับผม
ดอกจันดอกจันดอกจันรอเอ็ม
งานนี้ อ่ะยังไงโฮ
เคเค
ตอนนี้
ดอกจันดอกจัน
ยังไงโฮ
ก
ดอกจัน
็
อ่า
เลย
ต้องลุ้นให้
หนักใจไหม
แก๊งดอกจันดอกจัน
เกตทูหนักใจแล้วนี้ฮะ
ดอกจันแตกแน่
ต้องลุ้นนะต้องลุ้นนะฮะคุณผู้ชมฮะ
ฮะ
เพราะว่าตารางสกอร์คะแนนตอนนี้เนี่ยโฮปอันดับที่สองส่วนอันดับที่หนึ่งนี่เป็น
อะไรวะ
เอส เอ็ม ดี
อุ้ยไอ้เหี้ยลบเยอะเกินไอ้เหี้ยเมาส์แม่งค้างด้วย
นะครับได้ไปทั้งหมดสิบแต้มนะแต่โฮปได้เพียงห้าแต้มเท่านั้น
ไม่ได้มอง ดูแข่งอยู่
แล้วคือสายฟ้าในฮิโรชิเนี่ยเขาตามมาติดๆแล้วนะครับผมสามแต้ม โอ้โหถ้าชนะไปนะผมบอกเลยโฮปมีเครียดฮะ
อืม
เออ อ่าถ้าวันนี้ฮิโรชิไม่ชนะฮิโรชิก็เครียดเหมือนกันแล้วมันบิดไปไม่กี่แต้มเอง
ถูกต้องครับ
นะครับผมอ่ะ item ที่แบนครับยังคงเป็นคนเดิมครับผมมิราเคิลรีไวซ์ครับผมกันโหมดครับอะดรีนาลีนวิ่งไวฮะแล้วก็โซล็อกครับส่วน debuff ข้างล่างก็จะเป็น item ปิดไม้พูนะครับผมไม่ให้มีไม้พูเกิดขึ้นนะในการแบนนะครับผมและ ออกเมฆนั่นเองนะครับผม
หมอกเมฆนะนี่นะ
มันปวดมันมันปวดนะ
เออเมฆหมอกครับตรงนี้ฮะ
อุ้ยมาอีกแล้ว
มันปวดมันน่ารำคาญนะบอกนะไอ้บรายเนี่ย
ทำแบบนี้
ใช่
ได้ครับน้อง
ดอกจันดอกจัน
หากันไม่ค่อยจะเจอฮะถ้าไม่มีโซแท็กนี่
อืม
ดอกจันกลับไปขายวันเหมือนเดิมเถอะ
วุ่นเลย แค่ทุกวันนี้นี่ไม่มีหมอก
ขอบคุณครับน้อง
ดอกจัน
เออโซแท็กก็
โดเนท
ดอกจัน
จะหา
โอ้โหไหลมากวันนี้
ดอกจัน
จะหา
โดเนทมาจัดเลยน้อง
นาว
นะฮะพอมีหมอกอีกโอ้โห
อืมเอาแค่นี้พอ
ตัดจบเลยฮะ มายังไงครับเปิดมาต้นไฟสิบนาทีนับถอยหลังครับผมเป็นเปปเปอร์ครับที่ลอดทะลุกำแพงดินไปก่อนเลยครับมือยังไงพงเล่นจังหวะสองครับพงหรือป๋องไม่รู้เหมือนกันนะเปิดไฟมาเป็นฮิโรชิครับที่เก็บ
อ่าชื่นใจ
first blood ไปได้ครับผมบายสายฟ้าราดกำบังแล้วเก็บ double kill ไป
ไฟฟ้าละกระบัง
สามตอนนี้ยังไงภาพมานัวพอลซิลเวสเตอร์ซิลเวสเตอร์มาตรงนี้เอาแลกกันมาโอ้แล้วเก็บได้ด้วยครับเป็นเก็บ double kill มาแล้วยังไงตามต่อได้ไหมพยายามปัดก่อนแล้วมาชุบเพื่อนกันก่อนครับสำหรับพอลและพอนี่ยังไงชุบเพื่อนมาด้วยสกอร์เจ็ดต่อเจ็ดเกตทูโทฟี่ก็แลกมาเหมือนกันครับสกอร์เจ็ดต่อเจ็ดเหมือนกันยังไงฮะ player ก็ไม่ต่างกันสิบห้าต่อสิบหกเหมือนกันเอาแล้วเว้ยมาพี่กอยังไง
เอาแล้วเว้ยเอาแล้วหาตรงนี้ครับผมสมัครเกตทูโทฟี่ครับคุณผู้ชมฮะยังไงกันต่อครับตรงนี้ถ้าฮิโรชิได้อีกแต้มหนึ่งที่บอกเลยการันตีเข้ารอบแน่นอนนะคุณผู้ชมฮะยังไงครับยังไงราวนี้สำคัญสำหรับฮิโรชิมากแล้วก็สำคัญสำหรับเกตทูเหมือนกันครับคุณผู้ชม
ครับผมอ่ะมาครับเป็นเมสันครับที่พยายามจะลื้อออกมาให้ได้ครับผมแล้วเกตูโตฟี่ครับมี player เพียงสิบคนสุดท้ายเท่านั้นส่วนฮิโรชิมีสิบแปดคน
โหขาดจัดเลยว่ะ ยูชิไหลอะ ไหลยาวอะ
สกอร์ kill feed นี่เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปดห่างกันสองเท่า นะครับผมฮิโรชิตอนนี้ค่อนข้างที่จะ
เฮ้ยล็อกกี้ฟอร์ดล็อกกี้ฟอร์ดแล้วหน่อย
มาแล้วครับว่าอัตราการครองเกมของเขาและอัตราที่เขาจะได้เข้ารอบสูงมากแล้วยังไงเก็บ
เออ
triple kill ต่อไปแล้วเมสันเก็บมันมาแลกกันมาตรงนี้แปดคนสุดท้ายยังไงฮะ ชุบเพื่อนเหมือนกันครับตอนนี้ครับฮิโรชิฮะเกตูโทฟี่ก็พยายามจะชุบเพื่อนเหมือนกันครับผมแต่จะชุบเกิดไว้ในอีกเรื่องหนึ่งเพราะว่าฮิโรชินี่เล่นอย่างเดียวไม่ใช่แค่นั้นเขาปิดเป็นด้วย
ใช่ครับน้องว่าวฮะ เออ
อืม เนี่ยฮะ
โห
ก็สังเกตเลยนะพี่โกตอนนี้ศพเคนโรฟี่นี่กระจายกันไปทั่วแล้วนะ
นั่นนะสิฮะผมว่ายากนะครับน้องว่าวฮะน่าจะเป็นและฮิโรชิเกมแรกก็ทำได้ดีน้องว่าวตอนนี้ฮะกลายเป็นว่า
อืม ถูกต้อง
ฮิโรชิคุมเกมแล้วครับว่าวครับตรงนี้ก็
ครับ
แสดงความเสียใจกับโฮมรอเลยแล้วกันครับน้องว่าวตรงนี้ฮะโอ้มันยากที่จะดึงกลับมานะครับสิบหกต่อสี่ครับตรงนี้และเป็นสิบหกต่อสองครับและฮิโรชิก็น่าจะการันตีหรือว่า
<laughs> น่า ครับ
confirm ที่จะเข้าสู่รอบ grand final หรือว่าในรอบเพย์ออฟนะครับคุณผู้ชมฮะตรงนี้ครับผมโอ้โห
ถูกต้อง โอ้โหเนี่ยฮะสาม
โอ้ไหลยาวเลยว่ะ
player สุดท้ายแล้วเรียบร้อยครับผมชัยชนะใน group D ฮะเข้ามาเป็นสู่รอบเพย์ออฟแปดที่สุดท้ายชัยชนะได้แก่ทีม
กินไข่ไว้เนี่ยไอ้เหี้ยมันไม่ขาดจังอ่ะ
ฮิ
ฮี โร่
โรเช
อืม